สวัสดีค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan นะคะเด้อ มื้อใหม่วันใหม่ สดชื่นสดใสกันทุกครอบครัวค่ะ ผู้ใดมีเวลาก็มากินกาแฟ ดื่มกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ มา ฝนข้างนอกตกปรอยๆ นะคะ ลมพัด อากาศเย็นค่ะ ข้างนอกอากาศเย็น ข้างในก็กาแฟดำอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ หอมๆ ชื่นใจ ชื่นใจค่ะ มา อากาศเริ่มลดลงเนาะค่ะเนาะ ฤดูก็เปลี่ยนไป ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ทางยุโรปตอนนี้ ต้นไม้ก็เป็นสีเหลือง เหลืองอ่อนเหลืองแก่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ บางต้นก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ค่ะ แล้วแต่ชนิดของต้นไม้ แต่ว่าอากาศเย็นแล้วนะคะนะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ อันเบิ่งแต่เว้าแต่เรื่องภูมิอากาศให้ฟังค่ะ เพราะมันก็ยังเช้าอยู่ เอ้ยว่ามันยังเช้าอยู่ <coughs> แต่ถ้าบางทีช่วงเหลืออันแดดออกก็เป็นอากาศสดชื่นนะคะ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย ก็คืออันกระชุ่มกระชวยเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าช่วงเหลือมันมืดๆครึ้มๆก็เป็นอันบ่สดชื่นว่างั้นเถอะปะ อ้าย เบิ่งนกกันบินเป็นฝูงไปเลย ออกหากินเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์เนาะ ว่างั้นเถอะปะ ตื่นขึ้นมาก็ทั้งดื่มทั้งกินเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันก่อนแม่นบ่คะ แล้วก็จากนั้นก็ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ไปตามวิถีอันทางของชีวิตของแต่ละมื้อแต่ละเว็นว่างั้นเถอะ เอ้ยตุ๊กตาก็จักหน่อยก็ออกค่ะ ออกไปอันงานประจำ ไปซ่อยแฟนเฮ็ดอันงานอยู่เรือ ยังบ่ได้แล้วง่ายนะคะ เป็นครึ่งเดือน ครึ่งปีพุ้นนะคะ ครึ่งปี เอาเรือขึ้นฮอดปีหน้าพันเฮอทำมัน ก็ประมาณครึ่งปีเนาะค่ะเนาะ 6 เดือน ก็ไปกันนะคะ ไปทำก็มันก็ดีที่ว่าอันห่อเรือเนาะค่ะเนาะ เอาผ้าเต็นท์ห่ออัน เฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มันก็สะดวก ถ้าว่าลมฝนมามันก็ เฮาก็อยู่นำเหนือเรือ แต่ข้างในเรือมันบ่มีปัญหา แต่ว่าข้างนอกเรือนี่ ก็เลยเอาผ้าอันเต็นท์ห่อกันหมดค่ะ แต่ว่ามันเป็นกฎของทางพี้เด้อค่ะ ถ้าบ่ห่อเพิ่นบ่ให้ทำ <coughs> โทษนะ โทษนะจ๊ะนะ ต้องห่อ ต้องมัน <coughs> เวลาเฮาขัดเหล็กขัดจั่งซี้ค่ะ มันจั่งบ่ไปกระจายใส่เรือของคนอื่น เอ้ยก็ทำค่ะเรียบร้อย ก็ทำได้หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเอ้ยก็ไปคู่มื้อ ไปเฮ็ดงานกับแฟนเอ้ย เอ้ยตุ๊กตาไปซ่อยแฟนคู่มื้อค่ะ มื้อนี้ก็ไปอัน ถ้าว่ากินข้าวแล้ว แล้วก็ไปเอาอุปกรณ์อยู่นำร้านเนาะค่ะเนาะ สั่งเพิ่นไว้แล้วค่ะ จากนั้นก็ไปเรือ ท่าเรือต่อ ก็ทำงานค่ะ ฮอดเฮือนก็ตอนแลงเด้อค่ะ แลง ประมาณสักกันเกือบทุ่มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเราได้ออกกำลังกาย ขึ้นเรือลงเรือ ขึ้นเรือลงเรือ ว่างั้นเถอะปะ ก็สบายๆ ซ่อยกันทำค่ะ ก็มื้อนี้ไปขันน็อต ขันน็อต เมื่อวานนี้เอ้ยก็ทำความสะอาดหัวน็อต ที่ว่ามันอยู่นำใต้ท้องมันเนี่ยค่ะ มันอยู่นำใต้ไม้สักเนี่ยค่ะ ที่เพิ่นเอามาอันปูเรือ เอ้ยเอาออกหมดนะคะ ทั้งข้างเรือ ข้างหน้าเรือเอาออก แต่ว่าข้างหลังน่ะเอาไว้ เพราะว่ามันสะดวกสำหรับเวลาเฮาวางเก้าอี้ วางแต่มันบ่ขูดเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามีแต่สีมันสิขูด หรือว่าถ้าไปซื้ออัน <coughs> ผ้าพรมผ้าแต่ก็พันขี้คร้านรื้อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาไว้แบบนั้นค่ะ แฟนก็ถามค่ะ มันเพิ่นเป็น เอ้ย มันมัก มันดูดีสิเนาะ ก็เลยเอาไว้ แต่ว่าก็ดูแลรักษา แต่ว่าทางข้างสอง ทั้งซ้ายทั้งขวาและข้างหน้ารื้อออกหมดเลยค่ะ เอาไปถิ่มได้รถหนึ่ง รถแก่ขนของน้อยนะคะ ได้รถหนึ่ง มื้อนี้ก็นำพากันไปอัน เอ็ดได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ อันที่ว่าเอาน็อตออกอะ แต่ว่ามันบ่แล้ว มันเมื่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้แรง ใช้แรงได้ ใช้อันเครื่องมือซ่อยได้ แต่ว่าบ่ทุกอย่าง บางทีมันก็บ่ออกเด้อค่ะเนาะ เพราะมันอยู่มายาวนานแม่นบ่คะ เหล็กที่มันพันขัดเข้ากัน ก็มื้อนี้เราไปเอ็ดก็ต้องแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้ออื่นก็นำไปขัด ขัดพวกเศษเหล็กเศษตัวนี้ค่ะ เอื้อยก็ทำความสะอาด ก็งานนั้นงานมีอยู่เยอะอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ปรับปรุงทาสงทาสีเนาะค่ะเนาะ แต่มันยังอยู่อีกเหิงนะคะ เอื้อยยังใช้ให้ฟัง อันนี้ก็งานที่เอื้อยทำกับแฟนเอื้อยคู่มื้อนะคะ ช่วงนี้พันฝนลงก็ฝนลงเกือบคู่มื้อเลย ทั้งลง ฝนลงทั้งแดดออกเนาะค่ะเนาะ น้อยหนึ่ง แดดออกนี่มันสิน้อยนะคะ แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นฝนตกอัน ตกรินแด่ซี้นะคะ เป็นช่วงๆ มันเป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ <coughs> ต้นไม้ก็บางทีก็เป็นต้นไม้หัวโล้นแล้วค่ะ ทางนี้ ออกเขียว ออกสีอันเหลืองๆ ใบลมมาก็ เมื่อวานนี้หั้น มรสุมน้อยเข้าแล้วค่ะ เบิ่งอันกอไม้อันกองแนบๆ มันลมพัดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กาแฟหมดแล้วก็คือเพื่อนๆ มีแต่ความสุขโชคดีนะคะเนอะ ทุกครอบครัวเลย เอื้อย Tutaphafan ขอบคุณหลายๆ ที่มากินกาแฟนำเอื้อยค่ะ นั่งแฮงนำกันเนาะค่ะเนาะ คู่มื้อ เห็นหน้ากันจักหน่อยก็ยังดีแม่นบ่คะ ได้ทักทายกัน ดูแลสุขภาพกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ